สวัสดีครับ ผม kasetpaea นะครับ มื้อนี้ผมจะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งคือเก่าเนาะครับ มื้อนี้มาเบิ่งมันเนาะครับ มันห้าเดือนครึ่งนะครับ ใกล้จะฮอดหกเดือนแล้วนะครับ มันก็ งามพอสมควรนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง ผลิใบของเพิ่นนะครับ ใบของเพิ่นจะร่วงนะครับ เพราะว่า มันจะถึงเวลาสร้างหัวแล้วนะครับ มันสร้างหัวแล้ว ความงามก็ ถือว่าใช้ได้เนาะครับ หรือมันอาจจะงามเกินไปก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่ามัน กินปุ๋ยหลายแล้วครับ หลายเดือนแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ ปลูกที่แน่นะครับ ที่เกินอยู่ ปีหน้าว่าจะยับออก ห่างกว่าเก่าแน่อยู่นะครับ เพราะว่าบางจุดก็ล่มแน่ มื้อนี้ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับ มัน ความสูงประมาณ เกือบสามเมตรนะครับ ความสูง สองเมตรปลายๆนะครับ ทางขวามือเนี่ยก็เป็นมันแปดเก้านะครับ มันแปดเก้า กับมัน ก้านแดงนะครับ อาจจะเป็นก้านแดงแปดหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณนั้น ข้างนี้ก็แปดเก้านะครับ ความงาม มันก้านแดงอาจจะสูงกว่าจักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันมักแสงมัน มันมักแสงนะครับ คือแปดเก้านี่ใบจะร่วงช้าแน่จักหน่อยนะครับ มันก็เป็นข้อดีข้อด้อย แต่ละพันธุ์เนาะครับ ผมก็ได้แต่งกิ่งเนาะครับ ติงกิ่งงามัน จากสามงาก็ เหลือสองงานะครับ สองกิ่ง เพื่อที่จะให้แสงมัน ลงกระทบพื้นดินได้แน่นะครับ เพราะว่างามแน่ปีนี้เพราะว่า ใส่ขี้ไก่หลายนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหลาย อีกอย่างหนึ่งก็ปลูกที่ ฝนกลับมาดีอีกนะครับ ฝนดีแน่มันนี้มันก็เลยประกอบกันเข้าไปนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้งามประมาณนี้นะครับ ต้นมันสูง บ่ฮู้ว่าหัวมันจะส่ำใดเนาะครับ หัวสิใหญ่สิน้อยก็ ลองคอมเมนต์เข้ามา ติชมได้เนาะครับ ว่า ลำใหญ่ปานนี้หัวมันจะใหญ่ส่ำใดเนาะครับ แล้วก็การจัดการก็ส่ำนี้เนาะครับ ใส่ปุ๋ยแต่งกิ่งแต่งงานะครับ เพราะว่ามันถี่เกิน อย่ามันล้มเนาะครับ บางจุดก็ล้ม ล้มแล้วผมก็จำเป็นต้องได้ตัดเนาะครับ คือจั่งซี้ ตัดให้มันโปร่งใหม่นะครับ เพราะว่าบ่ตัดบ่ได้นะครับ ย้านมันล้มกว่าเก่าเนาะครับ บางต้นที่มันหลายนะครับ ต้องได้แต่งกิ่งออกนะครับ ความงาม นี่ก็แนมเบิ่งในลักษณะตัดร่องนะครับ ตัวนี้ก็แนมเบิ่งในลักษณะตามร่องนะครับ ปีหน้าว่าจะยับออกห่างกว่าเก่านะครับ แก้ไขปรับเปลี่ยนปรับปรุงไปนำ ปรับเปลี่ยน ก็คือเราต้องเรียนรู้ในการปรุงดิน วิธีเก็บลำ และก็วิธีปลูก วิธีใส่ปุ๋ยนะครับ คือมื้อนี้ก็มารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง มัน ห้าเดือนครึ่งนะครับ เบิ่งลักษณะกายภาพของต้นมันเนาะครับ หม้องถี่หม้องห่าง เพราะว่าจ้าง คนงานปลูกนะครับ ก็ ผมก็บ่ได้มากำชับปานใดเนาะครับ ก็หม้องถี่หม้องห่างหม้อง พอดีเนาะครับ มื้อนี้ก็ได้เวลามา มาเบิ่ง เบิ่งแยงสวนนะครับ ดนๆได้ถ่ายเทื่อหนึ่งนะครับ ก็ ผิดพลาด ตรงใดก็ ขออภัยนะครับ ถือความงามถือว่าผ่านเนาะครับ อาจจะว่าเรื่องหัว อาจจะน้อยหรือใหญ่ก็ ลองติดตามไว้นะครับ ตามภาษา kasetpaea นะครับ เกษตรมือใหม่ เกษตรตามอารมณ์ ไอเดีย ทำมาหากินเนาะครับ บางอย่างอาจจะบ่สมบูรณ์แบบปานใดเนาะครับ ก็ ปรับปรุงแก้ไขกันไปเนาะครับ เพราะว่าดินก็เป็นดินเซาเพิ่นเนาะครับ คันบ่ใส่ขี้ไก่ใส่ปุ๋ยหลายก็ มันบ่ได้ทุนคืนนะครับ ก็จำเป็นต้องได้ใส่ เพราะว่าค่าเช่าก็แพงแน่อยู่นะครับไร่ละสองพัน แต่งงาออกแล้วก็ เสียงห่างแน่อยู่นะครับแสงก็ลงกระทบได้นะครับ อีกข้ออย่างก็คือ เราแต่งงามัน ยามฝนตกมามันก็น้ำน้ำฝนมันก็ระเหยเร็วเนาะครับ มัน ช่วยให้ต้นมันเราบ่เน่าปานใดเนาะครับประมาณนั้นเนาะครับ เพราะว่ามันมีแสงแดด แสงแดด ทำให้ไอน้ำระเหยขึ้นได้เร็วเนาะครับ หัวมันจะบ่บ่ได้กินน้ำหลายปานใดเนาะครับ จากที่ตัดเหงาออกแล้วก็ ปลงใหม่เนาะครับ คือด้านหน้าเรานี่ มันปลงใหม่เลย เพราะว่าครับปะไว้มันก็บ่บ่ได้สร้างหัวนะครับเพราะว่ามัน มันต้องได้แต่งงามันออก เพราะว่าให้มันสร้างหัวขึ้นมาใหม่นะครับ สร้างลำขึ้นมาใหม่ เพราะว่าลำมันเนิ่งลำมันนอน บัดนี้มันมันแข่ง กันหาแสงเนาะครับ แข่งกันหาแสง มันต้องการแสงมาสร้างหัวนะครับ ถ้ามันทับกันแล้วมันบ่มีแสงมากระทบใบมันก็จะบ่สร้างหัวเนาะครับ ถึงสร้างก็สิเป็นหัวน้อยนะครับ ผมก็เลยต้อง ตัดแต่งกิ่งออกงาออกใหม่เนาะครับ ท่านใดมีประสบการณ์มากกว่าผมก็แนะนำได้นะครับ คือตอนใดล้มผมตัดออกนะครับ มาเบิ่งมื้อนี้ก็ใหญ่กว่าเก่านะครับช่วงก่อนก็ ยังใบหนาอยู่ครับช่วงนี้ใบหล่นเบิดแหละ มาถ่ายมื้อนี้ก็มีเสียงรบกวนแน่นะครับ สอดแทรกเพราะว่าเขาเจ้าไถไร่มัน เขาเจ้าจะปลูกอ้อยหรือปลูกหยังล่ะครับ มีเสียงรถไถนะครับ แปลงนี้ก็เป็นมัน แปดเก้าบ่หลายนะครับมีแต่ก้านแดงเป็นส่วนมากนะครับ เบิ่งโดยรวมก็ น่าจะบ่ต่ำกว่าสี่ตันเนาะครับ หรืออาจจะหลายกว่าหั้นก็ ก็บ่รู้คือกันเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดมันก็มันมานี่ก็บ่เคยงามปานนี้เนาะครับ ของลำ พันธุ์มันก็สูงงาม แต่ละปีก็บ่สูงปานนี้ งามจนน่าตกใจ งามเกินครับ มื้อนี้ก็มาถ่าย ป่ามันนี่แหละครับ บ่มีแนว เฮ็ดปานใด มีอยู่หั้นแต่ว่า มีแนวหวังก็คือไร่มันเนาะครับ ความหวัง ความหวังของครอบครัว ก็คือไร่มัน เป็นอาชีพ ถือว่าเป็นอาชีพหลักล่ะครับ เพราะว่าไร่มัน มันในรายได้ในรอบปีนะครับ ก็มาเบิ่งเพื่อเป็นกำลังใจชีวิตนะครับ ให้ เห็นมันงามก็สบายใจนะครับ มีความหวัง อยากได้หยังก็ได้ตามที่เราคิดหวังไว้เนาะครับ เพราะว่าให้ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ก็เป็นการดีนะครับ สำหรับผมนะครับ เราอาชีพเกษตรกรรายย่อย เพราะว่า ยังบ่ทันได้เต็มตัวพอปานใดนะครับ เพราะว่ามีงานประจำอยู่เนาะครับ เฮ็ดงานก็ เฮ็ดงานเกี่ยวกับไฟฟ้าเนาะครับ เกี่ยวกับระบบน้ำประปาเนาะครับ จากไฟฟ้าหันมาเกษตรเนาะครับ ก็ชีวิตเรา ก็ต้องเรียนรู้ไปทุกๆอย่างเนาะครับ มื้อใดมื้อหนึ่งเราอาจจะมาเฮ็ดการเกษตรเต็มตัวก็เป็นไปได้เนาะครับ คือช่วงนี้คือเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะครับ อายุยังน้อย อายุสามสิบกว่านะครับ บ่หลาย ความคิดก็ต้องเฮ็ดทุกอาชีพเนาะครับ ที่เราสามารถเฮ็ดได้ เราสามารถรับจ้างได้ เพื่อมา เป็นประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ เสริมสร้างครอบครัวนะครับ มันงาม ก็มีแรงใจในการเฮ็ดงานเนาะครับ มีแรงใจในการสู้ต่อ เพราะว่าช่วงนี้ก็โควิดเนาะครับ โควิดระบาด ส่วนมากก็หันมาทางเกษตรล่ะครับหลาย เพราะว่ามันห่างไกลผู้คนมัน ปลอดภัยเนาะครับ ปลอดภัย โอ้มัน ลำสูงยาวเนาะครับ ท่านใดต้องการพันธุ์มันเนาะครับก็ ติดต่อคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ลำมัน ลำมันก็มีหลายนะครับ เพราะว่าผมมีอยู่ ยี่สิบห้าไร่นะครับ ยี่สิบห้าไร่กับสามแปลง แปลงละงามแบบนี้เบิดเบิดทุกเบิดทุกแปลงนะครับ ความงาม คอกับบ่ที่บ่ห่างเกินไปนะครับ ดูลักษณะ ลำนะครับบ่ที่บ่ห่างเกินไปนะครับ ก็พอดีเหมาะนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่จะเอาไปเฮ็ดท่อนพันธุ์นะครับ ท่อนพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ เกิดง่าย ใหญ่เร็ว ฮองพื้น ให้ได้ก็งามคือจังซี่แหละครับ นี่มันเป็นมันก้านแดงนะครับก็หัว ลำสูงแน่หัวดีอยู่นะครับ แต่ถ้าปลูกแต่เก่า ลำใหญ่ การปลูกมากก็ยอดใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ความงาม อยากได้ท่อนพันธุ์ไปปลูกก็สอบถามเข้ามานะครับ แต่ละหม่องก็ประมาณสามเมตรพู้นแหล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ความสูง ถ้าเบิ่งด้วยสายตานะครับ สามเมตรบ่ขาดความสูงครับ เพื่อตัดปลายออกก็สิเหลือประมาณ เมตร หกสิบเจ็ดสิบอยู่เนาะครับ เบิ่งหัวต้นหน่อยๆนะครับนี่ หัวต้นน้อย ต้นน้อยก็หัวดีอยู่นะครับ หัวเสมอนะครับ หัวบ่เลี้ยวปานใดนะครับนี่ หัวอยากเสมอเต็มที่อยู่ครับ หัวก็สวยงามอยู่นะครับ การอยู่ ถ้าเป็นต้นที่แตกง่าคือจั่งสิแห้งคัก เพราะว่า หัวมันจะดีแน่นะครับ ถ้าเป็นมันที่แตกง่าถ้าสังเกตเบิ่งนะครับ นี่คือซุมนี้ ประมาณนี้ ถ้าลำเรียวๆนะมันจะบ่ปานใดนะครับ เพราะว่าแตกง่ามันสะสม อาหารได้เต็มที่นะครับ ตามขอลงมาคือจั่งซี้ ขอมันจะทีขอตามันจะโปเนาะครับ ว่าไงมันมันสร้างหัวแต่น้อยประมาณนั้นนะครับ มันสร้างหัวแต่น้อย สะสมแป้งสะสมอาหารไว้นะครับ คือกันกับคนเฮาล่ะครับ มันสะสมอาหะประสบการณ์พอ มันก็จะหัวใหญ่เนาะครับ ประสบการณ์สะสมประสบการณ์แต่น้อย เฮาก็จะได้เฮ็ดมันหัวใหญ่เนาะครับ เฮามีประสบการณ์ในการปลูกมันแล้วแต่น้อย ปีต่อไปก็คือสิหัวใหญ่ล่ะครับ ถ้ามีโอกาสได้ปลูก ก็สิได้ปลูกไปเรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าอาชีพของเฮาอีกอาชีพหนึ่งเนาะครับ อาชีพอาชีพที่มัก มักปลูกนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกเพื่อประเทศเพื่ออาหารเนาะครับ อาหารของโลก สร้างอาหารของโลก คือมันเฮาแปรรูปได้หลายอย่างเนาะครับ แปรรูปได้หลายอย่าง คลิปนี้อาจจะยาวแน่เนาะครับ คำเว้าคำจาอาจจะพลาดไปแน่ก็ขออภัยนะครับ ตามภาษา kasetpaea เนาะครับ kasetpaea มือใหม่ ไอไอเดียทำมาหากินนะครับ ก็มีหลายอาชีพ เพื่อจะถ่ายทอดให้ผู้ที่เข้ามารับชมเนาะครับ ได้ติดตามได้เบิ่งได้ประสบการณ์นำกันเนาะครับ บางมื้ออาจจะถ่ายคลิปเรื่องไฟฟ้าให้เบิ่งอยู่นะครับ แต่ว่ายังบ่ทันมีโอกาสนะครับ มื้อนี้มีโอกาสมาถ่ายต้นมันให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ มันหกเดือน ใกล้จะฮอดหกเดือนแล้วครับห้าเดือนครึ่งนะครับ สำหรับ kasetpaea ก็ขอจบคลิปเนาะครับ การถ่ายทำมัน ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งโอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะครับ จะนำสิ่งดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ